ไปอ่านไต่คอมเมนต์ไต่โพสต์ จะลงคำว่า นะตำลาวตำนัวตำรวมแซบๆอะไรก็แล้วแต่ที่โพสต์ นะครับให้เข้าไปดูคอมเมนต์ นะครับก็จะลงใต้คอมเมนต์ตลอดเพราะว่าลงเป็นโพสต์ มันผิดโดนบล็อกแล้วก็โดนลบรูปภาพประมาณไม่เกินสิบนาทีจะโดนรูปภาพจะโดนลบออก และทุก ก็ไม่เห็นอาจารย์ก็ว่าได้ลงไปแล้ว ก็เลยไม่ไปดูพอมาดูมันผ่านไปชั่วโมง นะเขาก็แจ้งนะดูทาง เฟซบุ๊กเขาแจ้งมา กว่าจะไปยืนยันในคำพิพาท กว่าเขาจะคืนมามันก็ สามถึงห้าชั่วโมงอย่างเร็วอย่างเร็วจริงๆนะ ถ้าเราไม่มาตอบเขา ไม่มายืนยันมันก็ไปเลย <laughs> นะก็โดนนะสามวัน สามสิบวันมั่งมันเพจโดนบล็อก ก็ลงไม่ได้ นะครับนะใครได้บ้างล่ะเรา เรานะครับมีไดบอพี่น้องนะ เมื่อวันจันทร์นะครับให้เก้าเม็ดเดียวหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับเก้าหนึ่งเก้าศูนย์คนที่ออกสองศูนย์เก้าพี่น้องเกือบสามตัวแตก วันนี้นะ เป็นวัน พุธนะครับให้ตัวนี้ ไปไว้เลยพี่น้อง ท่านกับท่านเด้อ นะเดี๋ยวจะว่าไปเข้างานอ้าว วิ่งรูดห้านะครับอืมสวยงามนะห้าสี่สี่ห้าห้าหกหกห้าสามตัวสี่ห้าหกอืม สูงนะ สี่ห้าหกอ่า พอเมนไฮโลเด้พี่น้อง อันนี้คือแนวทางพี่น้องสปป.ลาวนะสี่ห้าหกเม็ดเดียว นะห้าสี่ห้าหกนะ เน้นห้าหกหกห้านะเหมือนครั้งที่แล้ว เน้นไปที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าตัวเดียว เต็มเต็ม นะมาเต็มเต็มอ่ะในบอ ห้าสี่ซ้ำบออ่ะมา ห้าสี่ซ้ำอยู่บอน่าจะเป็นห้าหกตัวตัวเน้นมันห้าหกไม่มีอาจารย์ได้จะจัดพิมพ์ใหม่เนาะ คุณให้ดูที่สามตัวคุณอย่าไปดูตัวนั้นเพราะใช้เป็นตัวรูดเนาะน่าจะพิมพ์ซ้ำ พอเน้นห้าหกเนี่ยนะ พอเน้นห้าหกนะมันซ้ำก็ห้าสี่กับห้าหก เพราะนั้นก็ให้ดูตัวเน้น เข้าใจเนาะ ซ้ำก็เข้าใจอยู่มันซ้ำเพราะมันบ่มีหาหกเน้นห้าหกเจ้าก็สิหูอยู่ตัวคุณอำนวย หรือคุณอะไรก็เจ้าก็ไปซื้อตัวตัวซ้ำเพราะซ้ำแล้วมันเสียออกเพราะเน้นห้าสี่และห้าหก นี่นะย้อนวัตถุเลขครับเพิ่นฟังความเบาเนี่ยแม่บอกว่าสี่ห้าหกเลขสามตัวมันมีห้าหกไหมตัวเจาะ มันมีห้าสี่สองตัวแม่นไหมเออแม่นบอ นั่นก็แสดงว่ารีบเอามาไลฟ์สดแต่ลงโพสต์มันไม่ใช่ชุดนี้เด้ที่นี่ มันจะไม่มีตัวซ้ำเด้ เฝ้ามันน้ำมูเจ้านี่แหละ <laughs> เออ ก็ต้องนะคำว่ารูด บอกว่าให้รูดแล้วมาเล่นเลขห้าสี่กับห้าหกหรือสี่ห้าหก ได้ตัง จะไปไปเบิ่งดอกตัวเจาะมันน่ะนะ <laughs> เออรูดเอานะ บางทีอาจจะข้ามนี่เห็นมั้ยยังมันยังยังยัง ยังซ้ำ นะแต่มาลงมันจะไม่มีตัวนี้เพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้ลงที่ไหนก็ยังบอกอยู่นะครับ ยังไม่ลงที่ไหนมันก็จะแก้ไขได้ยังไม่ได้ลงอันนี้เป็นการไลฟ์สดไม่ไม่ได้บริทวนเนี่ย ฟาว อยากได้ครีมครับก็ add ไลน์ไปเด้อ นะครับ add ไลน์นะไลน์เด้อ นะ คุณ นราวดีนะครับไลน์ เค เอส เอส ขีดกลางพัดเดิมมีแอดนำหน้านะครับนะแอดนำหน้า เค เอส เอส พัดนะครับเซรั่มและครีมกันแดดตัวนี้นะครับสองอย่างอยู่สามร้อยกว่าบาท นะครับ ไม่มีค่าส่งนะครับอยากให้เอาไปทดลอง